จากคนสองคนที่มาโรงเรียนแต่เช้าเพื่อมาซ้อมกีฬาที่ตัวเองถนัด แล้วคนสองคนนี้มาคบกันได้ยังไง คลิปนี้มีคำตอบครับ คำเตือนนะครับ คลิปนี้อาจจะมีการสปอยเล็กน้อยถึงปานกลาง แต่ก็บางฉากก็อาจจะสปอยรุนแรงบ้างในบางครั้ง ถ้าเกิดใครไม่ชอบการสปอยก็ปิดคลิปนี้ลงไม่ได้เลยครับ ถ้าเกิดใครไม่ได้มีอะไรติดขัดแล้วเราก็ ไปชมคลิปกันได้เลย ต้องขอเตือนไว้อีกข้อหนึ่งครับ ผมเป็นคนที่เล่าเรื่องหรือ บรรยาย ไม่ค่อยเก่งเลย ถ้าเกิดผมพูดอะไรที่มันแบบสลับกันพูดมั่วหรือพูดแล้วผมรู้สึกว่าผมลืม ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีแบบ ไม่ค่อยถนัดเรื่องนี้เท่าไหร่ งั้นก็ไปชมคลิปกันได้เลย ความรักของ รุ่นพี่จินัตสึกับไทกิเนี่ย แรกเริ่มแล้วอ่ะ ทุกคนอาจจะคิดว่า เอ้ย ไทกิชอบรุ่นพี่จินัตสึอยู่ข้างเดียว มาจนถึงปัจจุบันหรือเปล่า จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ มันเป็นเหมือนกับต่างฝ่ายต่างสนใจกัน มาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แค่อาจจะแบบว่าอีกคนนึงไม่ได้พูดออกมา และอีกคนนึงก็ไม่ได้บอกไป ประมาณนั้น เอาง่ายๆคือมันก็ต่างคนต่างสนใจกันอยู่แล้ว จะคบกันก็ไม่ใช่เรื่องที่แปลกอะไร ฝั่งไทกิเนี่ยจะชอบรุ่นพี่จินัตสึเพราะว่าโอ้โหแบบ รุ่นพี่ทั้งเก่งทั้งสวยทั้งแบบฮอตทั้งป๊อปโอ้โห ค่อนข้างที่จะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะ perfect แต่ ในด้านที่อ่อนแอ รุ่นพี่จินัตสึ เหมือนจะเคยร้องไห้ให้ เห็น เคยร้องไห้ให้ไทกิพระเอกเราเห็น พระเอกเราก็เลยรู้ว่ารุ่นพี่จินัตสึก็สามารถผิดพลาดได้ พระเอกเลยรู้สึกว่ายิ่งหลงรัก รุ่นพี่จินัตสึเข้าไปใหญ่เลยทีเนี้ย แล้วรุ่นพี่จินัตสึก็คือแบบว่าเอ้ยพระเอกเป็นคนที่แปลกนะ มาซ้อมทุกๆเช้าเลย มาทุกๆเช้าเลยอะไรเงี้ย เป็นผู้ชายที่มุ่งมั่นดีจัง เป็นผู้ชายที่ขยันจัง ก็เลยสนใจไทกิตั้งแต่นั้นมา เห็นไทกิเป็นแรงใจในการพยายามต่อในการเล่นบาสไปเรื่อย ต้องชนะไปเรื่อยๆ จริงๆสองคนนี้มันเป็นเหมือนกับแบบว่าต่างฝ่ายก็ต่างเห็น อีกคนเป็นแรงจูงใจแรงผลักดัน เพื่อให้แบบว่าเก่งขึ้นเรื่อยๆ เวลาที่กำลังจะพลาดสองคนนี้จะนึกถึงกันและกัน ประมาณแบบว่าเอ้ย รุ่นพี่จินัตสึพยายามมากกว่านี้ รุ่นพี่จินัตสึแบบว่า พยายามมาก ฝ่ายรุ่นพี่จินัตสึก็จะมักแบบนึกถึงไทกิ แน่นอนครับว่า ความสัมพันธ์ที่มันกำลังจะราบรื่นไปเรื่อยๆมันจะต้องมีอะไรเข้ามา จนทำให้ความสัมพันธ์มันแบบ ค่อยๆลดลง อาจจะไม่ได้แบบว่าลดลงแบบดิ่งลงเหวเลย แต่ก็ค่อยๆ ค่อยๆอึดอัดจนทำให้ต่างฝ่ายก็แบบรู้สึกเข้าใจผิด ว่าเอ้ย อีกทำไมถึงแบบหลบหน้าเราทำไมถึงแบบ ไม่ค่อยคุยกับเราหรือตีตัวออกห่างเราอะไรเงี้ย มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ รุ่นพี่จินัตสึเนี่ย ไปพูดกับไทกิว่าเฮ้ยเราไม่ควรสนิทสนมกันนะด้วยความที่แบบว่า อยู่ชายคานเดียวกัน เราที่เป็นแบบว่า ไม่ใช่พี่น้องไม่ใช่ญาติกันอะไรกันขนาดนั้น แล้วมาตีสนิทกันมาถึงเนื้อถึงตัวกันเนี่ย มันดูไม่ดีนะผมไม่แน่ใจว่ารุ่นพี่จินัตสึพูดว่ายังไงนะผมก็ลืมเหมือนกันน่าจะพูดว่า เรา อย่าทำตัวสนิท กันมากนะอะไรแบบนี้ประมาณนั้นนะมั้ง หรือเราแบบว่าน่าจะพูดว่า เราไม่ควรสนิทกันนะอะไรประมาณนี้ละมั้งหรือไม่ควรใกล้ชิดกันนี่แหละผมก็จำไม่ได้แล้วมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่ทั้งสองฝ่ายก็อึดอัดซึ่งกันและกัน ก็แบบ พูดคุยกันน้อยลงแบบว่าไม่ได้สนิทกันขนาดนั้น พอเจอหน้ากันก็แบบเอ้ย หลบหน้ากันบ้างอะไรประมาณนั้นครับ แต่มันจะมีความจริงเฉลยอยู่นะว่าจริงๆแล้ว ที่พูดไปแบบนั้นอะ เพราะว่าเอ้ย พอแบบว่า มันถึงเนื้อถึงตัวกันแล้วอะ ต่างฝ่ายมันก็ต่างใจสั่นนะถูกไหมเพราะว่าเป็นเพศตรงข้ามกันนะเนาะ แล้วรุ่นพี่จินัตสึก็แบบว่าแอบน้อยใจอยู่เหมือนกัน ที่แบบว่า ไทกิไม่ค่อยแบบว่าไม่ค่อยเข้ามาคุยเลยอะไรเงี้ย คือแบบว่าตีตัวออกห่างไปเรื่อยๆ ไทกิก็แบบว่าให้เกียรติรุ่นพี่จินัตสึถ้าเกิดรุ่นพี่จินัตสึพูดแบบนั้น ไทกิก็จะแบบว่า ทำตามประมาณนั้น แล้วมันก็จะมีเหตุการณ์นะครับ เป็นเหตุการณ์ที่ ไทกิ จะไปงานเทศกาลกับ เคียวกับฮินะ พระเอกก็เลยอย่างไทกิก็เลยพูดไปว่า เดี๋ยวผมจะไป งานเทศกาลกับเพื่อนๆนะจริงๆแล้วไทกิไม่ได้โกหกนะ คือตอนแรกไทกิคิดว่ายังไงก็ต้องได้ไป3คนแน่ๆแต่ผลสุดท้ายเคียวเหลี่ยมเคียวแบบว่าไม่ไปฉันไม่สบายนะอะไรมันเนี่ย ก็คือเหลี่ยมอยากให้2คนนี้ใกล้ชิดกันประมาณนั้น ก็เลยไม่ได้ไปสุดท้ายก็ได้ไป2 ต่อ 2แล้วก็ไปเจอรุ่นพี่จินัตสึ จริงๆแล้วรุ่นพี่จินัตสึคือเศร้ามากคือน้อยใจมากคือแบบว่าทำไมถึงต้องโกหกกันด้วยทำไมถึงไม่บอกตรงๆรุ่นพี่จินัตสึคือแบบว่า พูดออกมาตรงๆเลยนะว่า ฉันก็แอบน้อยใจเหมือนกันนะ ทำไมถึงไม่บอกมาก่อนล่ะอะไรมันนี้ ผมจะ เล่าอีกเหตุการณ์แล้วกันที่เกี่ยวกับรุ่นพี่จินัตสึที่แบบว่ารุ่นพี่จินัตสึแบบเข้าใจผิดอะไรประมาณนั้น อีกหนึ่งเหตุการณ์ก็คือเหตุการณ์ เทศกาลโรงเรียนหรืองานโรงเรียนครับผม คือ ห้องของพระเอกมันทำเกี่ยวกับละครเวทีใช่ไหม แล้วคนที่แสดงเป็นตัวเอก ดัน ล้มป่วยดันไม่มา พระเอกเลยไปแสดงแทนแล้วมันก็จะมีฉากหนึ่งที่เหมือนกับ มีอะไรมากำลังจะหล่นทับฮินะใช่ไหมพระเอกก็เลย เข้าไปหวังที่จะช่วยฮินะแล้วมันก็ดันเป็นฉากที่แบบว่า เป็นฉากที่สองคนนี้ แล้วคนภายนอกก็คิดว่าสองคนนี้ น่าจะจูบกันแน่ๆประมาณนั้น แต่ความเป็นจริงแล้วพระเอกมันไหวพริบดีครับมันหลบหน้าจนแบบว่าถึงคนภายนอกจะรู้สึกว่าสองคนนี้มันน่าจะจูบกันแล้วล่ะ แต่ในความเป็นจริงมันไม่โดนนะครับมันเกือบโดนแต่มันไม่โดนประมาณนั้นนี่แหละเข้าใจผิดไปค่อนข้างจะหลายตอนเลยก็ว่าได้ประมาณนั้น มาทางไทกินบ้างที่ไทกิเข้าใจผิดจนแบบว่าแนวแบบว่าน้อยใจบ้างที่จริงแล้วผมจะเล่าแค่ฉากเดียวนะเว้ย คือฉากอื่นมันก็แบบทุกคนน่าจะเห็นในอนิเมะกันแล้วล่ะแต่ผมจะเล่า สัก ฉากสองฉากแล้วกัน ฉากแรกคือฉากที่ รุ่นพี่จินสึเนี่ยไปสนิทสนมกับ เป็นคนจากชมรม บาสชายรุ่นพี่คนนี้ผมจะไม่เอ่ยชื่อแล้วกันเพราะว่าเป็นตัวละครที่ทุกคนน่าจะได้เจอในอนาคตแน่ๆพักเรื่องแบบเข้าใจผิดพักเรื่องแบบน้อยใจกันไปก่อนเลยผมจะเล่าฉากไคลแม็กซ์ของคลิปนี้เป็นฉากสารภาพรักของทั้งสอง เป็นฉากที่ เบาหวานขึ้น 180% หรืออาจจะเยอะกว่านั้น เป็นฉากที่แบบว่า มันเป็นช่วงปิดเทอมจะขึ้น ปีไปอ่ะจะขึ้นแบบ แนวแบบว่าจะขึ้นชั้นปีไปอ่ะประมาณนั้น คือรุ่นพี่เจสึก็ไปเที่ยวกับเพื่อนใช่ไหมแบบกลางหิมะเลยพระเอกก็แบบตามไปเหมือนกันนะพระเอกก็ตามไปเหมือนกัน แต่จะไปคนละกลุ่มนะแล้วเหมือนกับว่า แล้ว เหมือนไทกิก็ โทรหารุ่นพี่จิสึประมาณนั้น แล้วแบบถามอย่างนั้นอย่างนี้มันก็ถามกัน หลายเรื่องแล้วรุ่นพี่จินสึรู้ว่าพระเอกในตอนเนี้ย กำลังวิ่งอยู่ รุ่นพี่จินสึบอกให้แบบว่าครอบครัวของเพื่อนๆอ่ะ หยุดรถเลย หยุดรถเลยแล้วรุ่นพี่จินสึก็วิ่งไปที่สักที่หนึ่ง ไม่รู้ว่าสองคนนี้มันเชื่อมต่อบลูทูธกันหรือเปล่าอะไรก็ไม่รู้ สองคนนี้ก็วิ่งมาหากันเลย เป็นฉากที่แบบว่าโคตรดีเป็นฉากที่ผมอยากเห็นในอนิเมะมาก เป็นฉากที่แบบว่าโอ้โห เป็นฉากที่มันแบบ ดีมากอะ สองคนนี้ก็เลยแบบว่า ไทกิกับรุ่นพี่จินัตสึก็แบบนั่งลง คือมันก็ไม่เชิงนั่งลงสิ พระเอกในตอนนั้น ไทกิอะน่าจะแบบว่าเหนื่อยมากจนแบบว่า ล้มพับลงไปเลยแบบ นั่งแบบว่าโหคุกเข่าเลย จังหวะนั้น ต่างฝ่ายก็ต่างนั่งคุกเข่ากันเลย แล้ว ไทกิก็เริ่มพูดมาผมชอบนะครับประมาณนั้นแล้วรุ่นพี่จินัตสึก็พูดขึ้นมา ฉันเองก็เหมือนกันนะฉันชอบอินุมาตะไทกินะ เจอฉากนี้เข้าไปผมบอกเลยเบาหวานขึ้น บิดหมอนบิดตัวบิดทุกๆอย่างในร่างกายตอนนั้นอะ ตอนอ่านผมพูดความรู้สึกได้เลยนะ ว่ามัน เขินตามอะเอาจริงมันแบบโอ้โห อิจฉาโว้ยอิจฉาจริงๆ ความรักนี่มันสวยงามจริงๆอะไรประมาณนั้นเลย ผมขอเติมอีกฉากหนึ่งที่มันหวานมากๆแต่มันอาจจะเป็นฉากที่มันไม่ได้หวานเวอร์นะแต่มันหวาน เป็นฉากวันวาเลนไทน์ ตอนนั้น รุ่นพี่จินสึไปทำ ช็อกโกแลตอยู่ ที่บ้านของชื่ออะไรนะแฟนของรุ่นพี่อุริวะ น่าจะชื่อว่าคารินหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ คือแล้วมันดันมีแบบว่าที่ห่อของขวัญอะเหมือนกันเว้ย แล้วน้องของคุณคารินอะไปให้กับรุ่นพี่ชมรมบาสใช่ไหมแล้วห่อมันเหมือนกันไทกิก็เลยแบบว่า รุ่นพี่จินัตสึอะให้กับรุ่นพี่ชมรมบาสหรือเปล่านะ ก็เลยแบบน้อยใจนิดหน่อยเข้าใจผิดเลยทีเนี้ย แล้วก็แบบว่า แล้วผลสุดท้ายรุ่นพี่จินัตสึก็เอามาให้ไทกิที่เป็นแฟนตัวเองตอนเนี้ย สองคนนี้คบกันแล้วนะผมลืมพูดไป ฉากเมื่อกี้ แล้วแบบว่า แล้วคือไทกิก็พูดขึ้นมาว่าเอาโล่งอกไปที แค่แบบว่า แค่ที่ห่อของขวัญมันเหมือนกันนี่เองตกใจหมดเลย แล้วรุ่นพี่จินสึก็แบบว่า บีบจะเรียกว่าบีบหรือจับแก้มของไทกิดีล่ะผมขอใช้คำว่าจับแก้มแล้วกัน จับแก้มของไทกิแล้วก็บอกว่าพูดขึ้นมาว่าแฟนของฉันคือ ไทกิคุงนะ อะไรมาเนี่ยผมบอกเลย ไม่ใช่ไทกิ <laughs> คนอ่านก็เขินได้ต่อให้เป็นแค่คนอ่านนะเว้ย แม่งก็เขินได้เหมือนกัน <laughs> บอกเลย ประมาณนี้ครับความรักของสองคนนี้ เป็นความรักที่มันสวยงามนะเป็นความรักที่มันดีมาก ผมชอบความรักที่มันเป็นแนวแบบว่า มาเจอกันแต่เช้ามาแบบโรงเรียนแต่เช้าเพื่อเจอกับคนที่เราชอบแล้วก็ฝึก กีฬาไปด้วย โคตรดี เอาล่ะครับคลิปนี้ก็ จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะคลิปมันก็ยาวนิดหน่อยทั้งที่แบบผมคิดว่ามันไม่น่าจะถึง5นาทีอะแต่มันก็หลัก10นาทีอยู่แล้วอะผมไม่ได้ตั้งใจยืดคลิปนะจริงๆจริงๆนะ ก็ถ้าเกิด พูดผิดประการใดก็ต้องขออภัยณที่แห่งนี้ด้วยนะครับผม งั้นไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ